สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอายุย่างเข้า หกสิบ ปีแล้วนะคะ ดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูล สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูลต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโกเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโกเลจินและดีบูล เมื่อการทานโกเลจินและดีบูลเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ยหายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณสามอาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ และก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ หลังจากนั้นมาดิฉันก็ใช้ชีวิตต่อมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูลนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ยในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ย แต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูลเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะจะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเองมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก และทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีบูลหรือโกเลจินก็ตามเนี่ย เป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลย ถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผล และเห็นผลเฉียบพลันเลยนะคะ สองตัวนี้ดีมาก อยากแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆ และสามารถทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ ถ้าให้คะแนนนะคะสำหรับดิฉันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คะแนนเต็มร้อยดิฉันให้ร้อยเลยค่ะ ดิฉันเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เห็นผลจากการทานจริงค่ะ ไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ต้องการแสวงหาสิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นในดีบูลและโกเลจินเลยค่ะ ท่านจะได้ประสบความสำเร็จในการที่รักษาซ่อมแซมร่างกายของท่านอย่างแน่นอน ขอยืนยันค่ะว่าทั้งโกเลจินและดีบูลนี้ดีจริงๆค่ะ